สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของแม่หมอไนท์นะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงชาวที่ชาวราศีดินนะคะ ได้แก่ราศีพฤษภนะคะ ราศีกันย์และราศีมังกรนะคะ ซึ่งสามราศีนี้เป็นราศีธาตุดินนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องของ ทำอย่างไรนะคะ ให้ประสบความสำเร็จนะคะ ในหลายๆเรื่องนะคะสำหรับชาวราศีธาตุดินทุกท่าน โดยใช้ไพ่พรหมญาณนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะทำอย่างไรนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ให้ประสบความสำเร็จนะคะ ให้ไพ่ทำนายกัน ใบแรกนะคะ ว้าว ได้พระพิฆเนศราชาโชค ใบที่สอง ได้ไพ่โมรารักทรยศ ใบที่สาม ได้ความไม่เที่ยงความพอเพียง ใบที่สี่ ได้พรานบุญจับนางมโนรานะคะ บ่วงรัก ใบที่ห้า ได้หนุมานนางเบญจกายชายมากรักนะคะ ได้แม่คงคา ได้แม่ธรณี ได้พระศิวะ ได้หนุมาน ได้พระเสาร์ แล้วก็ขุนแผนนางพิมพิลาไลย และใบสุดท้ายได้พระอรุณเทพบุตรนะคะ ได้มาครบแล้วทั้ง สิบสอง ใบนะคะ เอาละค่ะ ทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จสำหรับชาวราศีธาตุดินไพ่ได้ให้คำแนะนำดังนี้นะคะ เอาละค่ะ ใบแรกได้พระพิฆเนศราชาโชค ซึ่งชาวราศีธาตุดินเพื่อโดยพื้นฐานเดิมนะคะ เป็นคนที่ เรียกได้ว่ามีพร้อมนะคะ สติปัญญาความคิดความเฉลียวฉลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ด้วยตัวของชาวราศีธาตุดินเป็นคนที่มีความเครียดง่ายนะคะ มีความเคร่งเครียดค่อนข้างสูง ถึงแม้จะทำอะไรเนี่ยประสบความสำเร็จได้ โดยที่แบบไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ แต่ด้วยทุนเดิมเป็นคนที่มีความเครียดค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างมากนะคะ ตรงจุดนี้เลยเป็นความกังวลใจมากกว่านะคะ และสำหรับใครที่จะทำอะไรใหม่ๆ บุกเบิกอะไรใหม่ๆ มักจะโดนขัดแข้งขัดขาขัดคอเสียส่วนใหญ่นะคะ สำหรับในด้านการที่จะประสบความสำเร็จอะไรนั้นมักจะเจอ อุปสรรคค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับชาวราศีธาตุดินมักจะมีอะไรเข้ามาแทรกอยู่เสมอ ด้วยภาระหน้าที่ด้วยอะไรก็แล้วแต่ทำไม่ได้นะคะ ดิ้นไม่ออกนะคะสำหรับตรงจุดนี้ ไพ่แนะนำอะไร ความพอเพียงความไม่เที่ยงนะคะสำหรับตัวตนและบุคคลของชาวราศีธาตุดิน ตัวคุณเองถ้าคุณวางได้พอได้คือเหมือนทำแล้ว ไม่ได้ทำแบบสุดโต่งจนเกินไป ความสำเร็จจะมาหาคุณได้เองนะคะสำหรับตรงนี้แล้ว อะไรคือสิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญคือความรักนะคะสำหรับชาวราศีธาตุดินเมื่อคุณมีความรักแล้ว คุณก็จะเต็มที่ เอาใจใส่เต็มที่สำหรับสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่นั้นนะคะ บอกเลยว่า ขึ้นอยู่กับความรัก รักในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่รัก แล้วมันจะมีความสำเร็จประสบความสำเร็จได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ และอะไร สิ่งที่คุณสามารถทำนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับพื้นที่พื้นดิน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บ้านช่อง หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของ อ่า สีดำนะคะ หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่างเช่น อ่า ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเมื่อกี้บอกไปแล้ว อสังหาริมทรัพย์ที่ดิน การเดินที่เดินเรื่องในเรื่องแบบนั้นนะคะ บางคนอาจจะสนใจแล้วก็ไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับที่ดินนะคะ การขาย การเป็นนายหน้า หรือว่าการเป็น แม่ค้าแม่ขายนะคะ เกี่ยวกับเนี่ยแหละค่ะ เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับช่องนะคะ เอาล่ะ แต่สำหรับบางคนบอกว่า เออ มันไม่ใช่ สิ่งที่ฉันต้องการ อาจจะเกี่ยวกับที่ดิน นะคะ ที่ดินตรงนี้อาจจะหมายถึงการ ทำสวน การทำเกษตรต้นไม้นะคะ สามารถไปได้หลากหลายทางมากจริงๆนะคะ สำหรับได้ไพ่พระแม่ธรณีขึ้นมาแล้ว แต่มันเป็นการที่บอกว่าต้องใช้ระยะเวลาในการรอสักหน่อยนะคะ ไม่ได้ทำแบบปุบปับแล้วได้ขึ้นมาทันตาเห็นนะคะ สำหรับเรื่องโชค เรื่องการเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะ บอกเลยว่า ยิ่งคุณมีความรู้ด้านนั้นมาก คุณจะยิ่งแน่นนะคะ พื้นฐานแน่น คุณจะสามารถแก้ปัญหาที่เข้ามาบอกแล้วว่าทำอะไรไม่ได้สำเร็จได้โดยง่าย ปัญหาเข้ามาเยอะนะคะ สำหรับตัวชาวราศีธาตุดินบอกเลย คุณยิ่งความรู้แน่น ใจเย็น นิ่ง เข้มแข็ง จะทำให้คุณสามารถแก้ปัญหาไปได้นะคะ สิ่งที่ขวางกั้นอยู่ทำให้คุณไม่สามารถก้าวเดินได้ คือ ความไม่มั่นใจ และ การที่บอกตัวเองว่าเราทำไม่ได้ นี่แหละคือสิ่งที่ปิดกั้นให้ตัวคุณไม่สามารถก้าวเดินต่อได้ นะ แล้วบอกว่าทำเพื่ออะไร ตัวคุณส่วนใหญ่ไม่ได้ทำเพื่ออะไรเลย ทำเพื่อคนรอบข้าง คนรอบตัวนะคะ คุณมีความหนักแน่นในตัวเอง คุณมีความเข้มแข็งนะคะ คุณทำได้อยู่แล้ว เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ คนอื่นพูดอะไร โอเค รับฟัง แต่ไม่ใช่ว่าตัดประเด็นเลยว่าเราไม่สามารถทำได้ คำนี้แหละค่ะ ที่จะปิดกั้นทุกอย่าง แม้แต่ดวงคุณ นะคะ ว่าไม่ได้ มันก็จะไม่ได้ ตรงนี้แม่หมออาจจะบอกว่าการลงทุนบางอย่าง อาจจะ เป็นการลงทุนแบบระยะยาวสำหรับชาวราศีธาตุดิน นะคะ บางท่านแนะนำไหมสำหรับการที่จะเอาเงินไปทุ่ม ไม่แนะนำนะคะ อันนั้นเป็นดวงชะตาที่ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ละบุคคล ว่าเหมาะสมกับการที่จะเอาเงินไปลงทุนเยอะมากหรือน้อย แต่บอกเลยว่าสำหรับชาวราศีธาตุดิน ย้ำนะคะ ได้แก่ราศีพฤษภ ราศีกันย์ และราศีมังกร ทั้งสามราศีนี้เนี่ยบอกเลยขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะ มีอะไรก็แล้วแต่เป็นคนที่หนักแน่นและมั่นคง เอาละค่ะ ต่อนะคะ ก็คือ ประเด็นของเราคือการประสบความสำเร็จจะทำได้อย่างไรนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้ทำได้แบบเรื่อยๆนะคะ ทำพร้อมกับครอบครัว บางคนเป็นธุรกิจที่ทำกับครอบครัว อันนี้ อันนี้แนะนำไหมก็สนับสนุนที่จะเป็น ธุรกิจที่ทำกันในครัวเรือนบางครอบครัวเป็นกงสีอยู่แล้วนะคะ อันนี้ล่ะค่ะ ก็ดำเนินต่อไปนะคะ อะไรก็แล้วแต่มาขัดขวางคุณไม่ได้ค่ะ สำหรับการที่คุณจะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ บอกเลยว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ สิ่งที่คุณมีอยู่ ได้พระพิฆเนศราชาโชคขึ้นมาใบแรก เหนื่อยไหม เครียด บอกแล้วว่าเครียด แต่มันสามารถประสบความสำเร็จได้ไหม สามารถประสบความสำเร็จได้ และชาวราศีธาตุดินจะสามารถประสบความสำเร็จอย่างก้าวหน้าได้อย่างมั่นคง พร้อมกับทรัพย์สินเงินทอง แต่อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆก้าวเข้ามาสำหรับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอไนท์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธาตุดินนะ บอกเลยว่าคุณสามารถทำได้ด้วยตัวเอง หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิและ กรวดน้ำให้เยอะๆนะคะสำหรับชาวราศีธาตุดินทุกท่าน เพื่อเป็นการเปิดทาง เปิดบุญกุศลที่เคยทำมา ให้เราหนุนนำเราให้ประสบความสำเร็จ นะคะ มั่นใจในตัวเองค่ะ เดินหน้าต่อหาความรู้เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตนะคะ เอาละค่ะ ไม่มีอะไรได้มาได้โดยง่ายนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอไนซ์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ